สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมธวัชชัยอยู่ที่สาขานะครับ เจ ซี Shop รัชดานะครับวันนี้นะครับมาสมัครนะครับสมาชิกใหม่นะครับ นะครับ เข้าระบบนะครับเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะได้ตัวนี้นะครับ คู่มือนะครับกับแคตตาล็อกนะครับ สองเล่มนะครับและได้สมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับราคาแปดร้อยห้าสิบบาท นะครับหนึ่งขวด นะครับ ตัวนี้ก็คือใบเสร็จนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาเบิกสินค้ากันนะครับชุดสมัครนะครับ
អានោះណែខ្ញុំមកមើលណែចុះមួយទៀតបើសិនជាយើងខលទៅគេទៅគ្នាមានរឿងសំខាន់ដល់គឺមានការងារថ្មីមួយដែលអាចសាងសង់
นี้ก็มาเบิกนะครับชุดสมัคร
ឯងធ្វើ គាត់ក៏បាន ប្រាប់មកបាន ធ្វើការ
ที่คลังสินค้านะครับ
កន្លែងហ្នឹងមិនជួយការការគេឯងមកមើលបានទេតនេះទៅបានទេតែជ្រើសរើសយកឯងអរេនេះភាគច្រើនវាជាវិទ្យាសាស្ត្រគឺសាស្ត្រអត់លុយអត់ពេលវេលាគាត់គេបោក
นี้ได้มาแล้วครับชุดสมัครนะครับ
តតចំណុចអត់ទេ
ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับราคาแปดร้อยห้า
បងឯងបានធ្វើការងារ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ กับชุดสมัครนะครับ
វាយណាបងឯងបងឯងនឹងទៅអញ្ចឹងការងារនេះអាចជួយឲ្យបងឯងសម្រាប់នេះអត់លុយទៅបី
ก็คือการสมัครเป็นหุ้นส่วนสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
គាត់ ធ្វើការងារនេះធ្វើគាត់បើគាត់ខ្ញុំទៅខ្ញុំ
นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับร่วมธุรกิจสร้างรายได้กับธุรกิจ เจ ซี นะครับก็ติดต่อ inbox เข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ นะครับชุดสมัครเรียบร้อยนะครับ เพียงเข้าระบบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเพื่อได้รหัสสมาชิกครับ ไว้นะครับ ซื้อกินที่ใช้นะครับในสาขาของเราครับสะสมคะแนนเพื่อรับปันผลนะครับรายได้ครับรายวันขั้นต่ำวันละพันนะครับ สูงสุดหมื่นห้านะครับต่อหนึ่งนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ